สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำภาพบรรยากาศการซ้อมเรือของทีมฝีพายเรือ ชุมชนบ้านคูเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มาฝากทุกท่านครับ ปีนี้ชุมชนบ้านคูเดื่อได้ป๋าหน่วยมาเป็นโค้ชซ้อมเรือให้ ปีนี้ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจและซอยเชียร์ บ่ว่าจะเป็นเรืออัครมงคลราชธานี เรือราชธานี เรือย่าคำเผิง เรือสาวอุบล และเรือสอนอุบล เหล่านี้ล้วนเป็นเรือของชุมชนบ้านคูเดื่อ และฝีพายชุดนี้จะต้องพายเรือดังกล่าวแน่นอน และฝากทุกท่านเป็นกำลังใจและซอยเชียร์ทีมเรือของชุมชนบ้านคูเดื่อด้วยนะครับ